โอ้โห
อุ้ยทุกคน
บีบได้ขนาดนี้คือสดอะ
เอ้ย หน่อยโอ้โหน้ำจิ้มคือเขาบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มที่นี่คือเขาเด็ดจริง วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
อยู่ๆก็มาระยองตลกมาก
อยู่ๆก็มาระยองก็คือมันมีอยู่ร้านหนึ่งมันเป็นร้านยำใช่ป่ะมันเป็นร้านยำแบบเขาบอกว่ามันเด็ดมากชื่อร้านอะไรนะกินลมชมนา
พอชื่อร้านอะไรนะหันถามก่อนเลยจำไม่ได้
จำไม่ได้ กินลมชมนา
อ่าอยู่ระยอง
ริเวอร์ไซด์อะไรสักอย่างจำไม่ได้หรอ
ใช่ใช่สรุปไปแล้วถ้ามันไม่ดีทำไง
อ่ะ
สาบ
เราก็ไม่ลง
สาบเราสาบ
ทราบจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได
ขอสาบค่ะฉันจะสาบ
้แต่คิดว่าดีเพราะเขาอะยืนยันเองเลยนะว่าเหมือนแบบร้านเขาอะรีวิวมาจากลูกค้าคือแบบรูปที่ลงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ตรงปกอะ ไม่ต้องกลัวไม่ตรงปกเพราะว่ารูปที่ลงอะเป็นรูปของลูกค้าเอง
เออ
เขาก็มี499กับ599วันนี้เราจะไปกิน599
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะจกตาหรือเปล่าเออ
โอเค อันนี้คือเป็นแบบสแกน
อันนี้เป็นสแกนดูเมนูจ้า
เอ้ยเลิศจัดเลยค่ะ
เป็นข้อห้ามของลูกค้านะครับลูกค้าห้ามกดพิมพ์ค้นหาเมนูนะครับแล้วก็ห้ามกดในช่อง à la carte
อ๋อ
เวลาลูกค้าเลือกสั่งอาหารให้ลูกค้าเข้าไปในหัวข้อที่ลูกค้าต้องการจะทานได้เลยอันนี้เราจะขึ้นมาให้เป็นหัวข้อครับลูกค้า
อืมเอากุ้งแม่น้ำมาก่อนเลย หิวข้าวมาก
อันนี้มีคือเราทานได้กี่ชั่วโมงคะพี่
ระยะเวลา4 ชั่วโมงหลังจากเปิดโต๊ะครับ
โอ้ 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเฮ้ยเลิศเลิศเลิศโอเคโอเคเอาเมนูแรกมาแล้วนะคะ
นานมากใช่
โอเคเดี๋ยวเราไป ตักน้ำก่อน มาทุกคนต้มยำดีมากอ่ะโอ้ ดูดิ อันนี้ต้มยำทะเลหรือต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
อ๋อ ทุกคนดูน้ำซุป นี่อันนี้ปูม้าอะไรเป็นยำปูม้านะคะ
มาอะไรสักอย่างใช่ไหม
ไม่เป็นไร หน่อยโอ้โหน้ำจิ้มคือเขาบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มที่นี่คือเขาเด็ดจริง หวาน หวานว่ะ
สั่งใหม่ไหม
ปูหวานมากแล้วอีกแล้วคือแบบรอบเดียวไม่ได้จ้าเมนูนี้
เออหอยนางรมนางเลิศ
เออแต่ว่าเรามานี่ก่อนจ้าอันนี้เป็นปูทะเลปูทะเลดองซีอิ๊วนะ คือเราอะจะกินกับข้าวผัดนะเพราะว่ามันจะเราไม่แน่ใจว่ามันจะเค็มหรือเปล่าขอนิดนึง ไม่มีข้าวขาวนะคะเราใส่แบบนี้แทนนี่ราดน้ำจิ้ม ว้าว
เอา
ไปเลยไปเลย อืม อร่อยอ่ะ
มัน
ไข่ปูนะเออเมย์ หอยนางรมจ้ะพี่จ๋านี่ ชิ้นใหญ่
ตรงนี้ต้องกรอบแน่ๆอะ อืม
เป็นไงเป็นไงไปไหนตัด
เขาทอดมาดีมากอะแบบหนังยังกรอบอยู่เลยอะ แซ่บ
คือ น้ำปลาใช่ปะ
เออน้ำปลา
มันออกหวานหวาน
เออน้ำปลาหวาน
ไม่เค็มเลยอ่ะแล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาคือแบบ อร่อยว่ะ
feel แบบปลากระพงราดน้ำปลาเออ
เออแต่เป็นแซลมอน
เออแต่เป็นแซลมอน
ตอนนี้นะคะเพื่อนกำลังโซโล่กุ้ง แล้วก็สั่งมาอีกสั่งมาอีกสั่งมาอีกไอ้ที่สั่ง
สั่งมาอีกสามจาน จริงเรื่อง
<laughs> ต้องให้มันกินคนเดียวนะ
แป๊บเดียวก็มืดแล้วนะคะ จะบอกว่าบุฟเฟ่อาหารที่นี่นะคะ ก็คือแบบคุ้มมาก แถมยังได้บรรยากาศนั่งชิดริมคลองแบบนี้นะคะ ยิ่งทานอาหารได้แบบเพลินมาก ใครอยากมาเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างนะจ๊ะ